วะอย่างเป็นทางการ ในวันพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเตรียมเปิดทำเนียบรัฐบาลต้อนรับผู้นำประเทศและองค์กรต่างๆที่จะเข้าร่วมประชุมสุดยอดผู้นำแผนงานความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง หก ประเทศหรือ จี เอ็ม เอส ที่ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม โดยเวลา สิบสี่นาฬิกานายทาเกฮิโกะ นากาโอะประธานธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี จะเข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีที่ห้องสีงาช้างตึกไทยคู่ฟ้า จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาพลเอกประยุทธ์จะให้การต้อนรับนายหลี่เค่อเฉียงนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและร่วมกันเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงที่ทำเนียบรัฐบาล และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพลเอกประยุทธ์จะหารือข้อราชการกับสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชาที่ห้องสีงาช้างตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล ก่อนที่ช่วงค่ำเวลา สิบเก้านาฬิกาพลเอกประยุทธ์จะเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงอาหารค่ำแก่ผู้นำต่างประเทศที่เข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำแผนงานความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำแม่โขง หก ประเทศที่โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพมหานครก่อนประชุมอย่างเป็นทางการ สอง วันระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ด้านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ซึ่งตรงกับกำหนดที่พลเอกประยุทธ์จะเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการพลเอกประยุทธ์ได้มอบหมายให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่งเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีแทน